เอามาดูเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยนะครับเรื่อง การบ้านการเมืองเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับสสบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์นะเขาลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยื่นใบลาออกนะครับไปเมื่อวานก็ส่งผลให้พ้นจาก สมาชิกภาพการเป็นสสไปด้วยนี่นะฮะเมื่อวานนี้ ก็มีประเด็นเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคุณเก่งครับ
ใช่คือเมื่อวานคุณกรณ์ก็ใช้ช่องทางทาง Facebook ของแกเนี่ย มาชี้แจงถึงเหตุผลมันก็จะชัดเจนมากขึ้นแล้วแหละก็คือว่าคุณกรณ์เนี่ยก็ชี้แจงว่าไอ้สาเหตุที่ลาออกเนี่ยเพราะว่าแกมีความฝัน
ครับ
ที่จะไปทำการเมืองแห่งความเปลี่ยนแปลง กล้าคิดกล้าทำแล้วก็มีความรอบคอบมีความเด็ดเดี่ยวนะครับก็คือ
ครับ
สรุปก็คือว่าก็จะไปตั้งพรรคการเมืองนั่นแหละแล้วก็ มันก็มีรายงานข่าวมาว่าคุณกรณ์กับคุณอรรถวิชช์สุวรรณ
ครับ
ภักดีเนี่ยอดีตสสกทมเนี่ยเขาจะไปจับมือกันจะไปตั้งพรรคการเมืองจะไปทำงานทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็วันนี้คุณอรรถวิชช์เนี่ยก็จะแถลงชี้แจงด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ วันนี้จะลาออกตาม
ใช่จะลาออกตาม
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ชื่อพรรคมาละมันยังมีกระแสข่าวอยู่เขาจะใช้ชื่อพรรคว่าพรรคขับเคลื่อนไทยเดี๋ยวจะไปจดจัดตั้งใหม่เลยนะครับก็ เบื้องต้นประเมินแล้วเนี่ยก็คือ เขาจะเน้นด้านเศรษฐกิจ
ยังแนวเดียวกับคุณมิ่งขวัญไหมแนวเดียวกันไหม
ก็คงใช่นะพรรคคุณมิ่งขวัญนี่
อ่านะ
เพราะว่า
เศรษฐกิจใหม่เลยอ่ะ
ใช่
อ่า
ไม่ต้องตีความเลย
น่าจะใช่เพราะว่าคุณกรณ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีคลังสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มีผลงานเรื่องเช็คช่วยชาติจำได้
ครับ
ครับ
กันไหมปี52อ่ะ ที่แจกคนละ 2,000 อ่ะ
ผมก็ยังได้เลย
นั่นแหละก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้เดาเกมเนี่ย มีความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจและเสนอเป็นจุดแข็งเนี่ยเป็นจุดขายมันจะไปกลบจุดอ่อนรัฐบาล หมายความว่าเขาจะไปเตรียมตัวอาบน้ำปะแป้งรอละในการปรับครม.หน้า
นี่ไง
มันจะสะท้อนว่า มนเศรษฐกิจของสมคิดเนี่ยมันเสื่อมหรือเปล่า เลยจะต้องใช้มนคนใหม่
ใช่ดิ คุณสมคิด
พ่อหมอคนใหม่มา
ฉายาอะไรอ่ะคุณสมคิดอ่ะ คุณเก่งจำได้ไหม
ผมจำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> คือประมาณว่าอะไรตกยุคอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้
อ๋อไม่ชายน้อยประชารัฐ
อะไร อ๋อชายน้อยประชารัฐ
อ๋อ
คือชายน้อยนะขออภัยก็คือชายน้อยเรื่องพจมานไง
อ่า
ง่อยเปี้ยเสียขาที่เป็นคนพิการนี่
ใช่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมถึงไม่ขอคุณกรณ์จากพรรคประชาธิปัตย์เลยล่ะทำไมต้องออกมาตั้งพรรคใหม่
ใช่ไหม
คือจริงๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามองในเกมประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอาจจะเดินสองเกมสองขาก็ได้
เออ
ครับ
นะคือในประชาธิปัตย์เนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไหวลำบากเพราะว่าติดอุดมการณ์พรรคไง
อืม
อ๋อ
ไม่ร่วมนู่นไม่ร่วมนี่อุดมการณ์พรรคเยอะก็เลยต้องแยกสาขาย่อย ในการที่จะเดินเกมอีกทางหนึ่ง
ก็เรียกว่าไม่ได้ทะเลาะนะเพียงแต่ว่าเดินแยกสาขาเท่านั้นเอง
ทะเลาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่คุณกรณ์แยกออกมาเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันก็คือว่ากรณีของ
อ่า อืม
เรียกว่าคุณกรณ์เนี่ยถอยแทบไม่มีที่ยืนนะสื่อบางฉบับสื่อบางช่องเนี่ยก็เล่นอย่างนี้เลยก็คือว่า
อืม
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคเนี่ย ได้เปลี่ยนตัวหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ นะฮะปกติเป็นคุณกรณ์
อืม
ครับ
เปลี่ยนเป็นคุณปรินพานิชภักดิ์นะฮะให้เหตุผลว่าเนื่องจากโลกและก็ภาวะทางเศรษฐกิจและกลไกรูปแบบต่างๆเปลี่ยนแปลงไปจึงจำเป็นต้องมีคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมทีม
ใช่ อืม
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณกรณ์พ้นจากการเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหน้อยเนื้อต่ำใจออกซะดีกว่า
ใช่คือคุณจุรินทร์ก็มองว่าไอ้การมีสมาชิกเข้าออกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าหลักๆก็อย่างที่พี่กบว่านั่นแหละก็คือว่าอาจจะโดนลดบทบาทความสำคัญลงไปไงเอาคนรุ่นใหม่มาแล้วก็คุณจุรินทร์เมื่อวานก็มาให้สัมภาษณ์ย้ำว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนเศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็ต้องดึงคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยงานแต่ว่ากำลังมองว่าไอ้ภารกิจหลักของพรรคคุณกรณ์เนี่ยหนึ่งนั่นแหละก็คือว่าจะไปโชว์จุดแข็งเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าภารกิจรองเนี่ยกำลังมอง
ครับ
ว่ามันอาจจะมีเรื่องการเตรียมคนสำหรับ ลงเลือกตั้งกทมด้วยซ้ำ
ก็นั่นนะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าคุณกรณ์เนี่ยจะย้ายฟากเลยคือไม่ถึงย้ายฟากย้ายพรรค
อืม
ไปอยู่กับพลังประชารัฐ ปะแป้งเตรียมไปลงสมัครผู้ว่ากทม
อืม อืมอืม
ในนามพรรคพลังประชารัฐอันนี้เท็จจริงยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม แต่ว่าดูตามแนวข่าวเนี่ยไม่น่าจะใช่แล้วถ้าเกิดเขาจะไปตั้งพรรคเองอย่างเงี้ยนะปึ๊บเสร็จแล้วมันก็มีข่าวลือว่าจะไปจับมือคุณชัชชาติหรือเปล่า
นี่อันนี้มาแรงมาก
แต่ว่าคุณชัชชาติเนี่ย
ปฏิเสธแล้วนี่
โพสต์เฟซบุ๊กเรียบร้อยละ
เพราะ Facebook ปฏิเสธแล้ว
ว่า no no way ไม่มีทางก็อวยพรให้คุณกรณ์โชคดี อืม
ก่อนหน้านี้คุณกรณ์เนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะถ้ายังจำได้ย้อนประมาณวันที่4มกราคมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ลาออก
ใช่ ใช่ อืม
ยังอยู่กับพรรค คือไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นณวันเมื่อวานนี้เลยอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ที่คุณกรณ์ปฏิเสธเนี่ยมีครบถ้วนเลยฮะ
อืม อืม
อะไรในทางการเมืองมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับนี่
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าประชาธิปัตย์เลือดจะหยุดไหลหรือยังหรือจะมีออกอีก
นะครับ เขาบอกว่าออกกันเยอะเลยนะ
อืม
ก็มีคุณธนโรจน์โรจนกุลเศรษฐ์ครับอดีตสสชลบุรีพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ก็ออกเหมือนกันไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อรัฐาธิปัตย์ทีแรกผมนึกว่า
อืม อืม
คุณกรณ์จะไปอยู่ด้วยนะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่